สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะฮะ โอ้เรานี่มานี่ตอนเขาเลิกงานแล้ว แมคโครนี่กำลังทำทางเลย ไม่ เอฟ ซี เสี่ยคริสมา ยืนเฝ้าเลยนะ ไม่ใช่ยังนั่งแมคโครนะ มันยืนดูไม่ห่างเลยนะ เอฟ ซี เสี่ยคริส ดิ้นด่วน ขี่รถเนี่ยใจรักครับแม่ต้องมีอย่างเงี้ยนะครับ เด็กๆก็ชอบดูเหมือนกันนะ มีแมคโครขุดที่ไหนก็ จะอันนี้ที่นั่นเลยนะ เป็นธรรมดาครับ ใจรักนะ เมื่อก่อนเสี่ยคริสก็นี่นั่งเล่นแมคโครอย่างเงี้ยนะครับ สมัยเด็กนะ รถดำก็ตัดแปะตามเป็น ตัดยางในรถนี่ทำเป็น เหมือน มั่งฝุ่นมั่งอะไรเหมือนกันนะ พอโตมานี่มีแมคโครขับเลย เหมือนความฝันในวัยเด็กนะ โน่ แล้วจับจับดูด้วยเยอะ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  ไอ้มี เอฟ ซี มาดูด้วยนะ <laughs> โคตรเจ๋งอะ เนี่ยครับ เมื่อก่อนนี่ ความฝันเสียคิดได้ถ้า อยากมีแมคโครขับนะ เล่นรถแมคโครรถขุดนี่เอาจอบขุดนะ โอ้ มาถึงนี่ จะกลับแล้ว นี่ทางเละตุ้มเป๊ะหมดเลยนะ ก็ โล่งเลย ทักทายกันหน่อยครับเมื่อกี้ เฮ้ย เอฟ ซี มาเลยนะ มาดูรถเลย เร็ว มานี่มา <laughs> พา เอฟ ซี มาดูใกล้ๆครับ เอฟ ซี ดูไกลเกิน <laughs> โอ้ เอฟ ซี นี่สุดยอดเลย มาวะ เอฟ ซี มามามายืนดูอ่ะ <laughs> ขึ้นรถแล้วบ่ ขึ้นตรงไหน ตอนมาขึ้นนี่ได้ขึ้นตรงนู้นเดินไปขึ้นนู่น
นี่แหละมั้ง
เดินนี่แล้วเนาะ ขุดเองไหมวันหลังอ่ะ หมดแล้ว ฮะ ลูกรังหมดแล้วบ่ อ๋อ <laughs> หนู แบตหมดแล้ว แล้วแล้ว วันนี้ใครเราขับรถเมื่อกี้ นะ ยังไม่เห็นเลย ไม่ใครขับรถดำเมื่อกี้ อ๋อ นี่คงจะมาแล้วมั้ง แบตเสื่อมบ่ แบตเสื่อมเลยได้ไม่ชาร์จ ไม่ค่อยได้ขับด้วยนะเนาะ ไฟรุ่นลีกนี่ไม่ได้ถอดออกนะนี่ ซื้อมาใช้จนคุ้มแล้วคันนี้ ขึ้นสองร้อยยังได้เลยเนี่ยเสริมเนี่ย เกือบติดอ่ะ มันเป็นความฝันของหลายๆคนนะครับนี่ โตไปอาจจะขับแมคโครก็ได้นะความชอบแต่เด็กนี่แหละ ให้มาดูใกล้ๆก็ไม่กล้ามานะ <laughs> เออ โอเค ติดง่ายมากเลยเวลากระตุก ไล่ไล่ไล่ กลับรถตรงไหนอะตรงนี้ป่ะ กลับรถตรงนี้ป่ะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดหนึ่งนะโอ้ <laughs> เอาเลย เป่าเดียวก็เสียวได้นะ โอ้ปั๊มลมกันนะ งั้นเบรกไม่ติดนะอันตราย เออ จวดเลย เครื่องนี้ดีมากเลยนะเครื่องรถนี้ ใช้ทนใช้ดีฮะ เยี่ยอยู่เลย เลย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  ว้า แรง แค่นี้ สบาย อ๋อ บ่ได้บ่ เลยเลยเลย แคทมานะทางนู้น แคทแมว อ๋อ โอ้ย้อนแสงอีกทางนี้ ถ่ายบ่ได้ เลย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  พอ ไม่ได้เราลื่นทางด้านหลังอ่ะ ไปเยอะได้เถอะ อืมอืม เลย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  ไหลป่ะ เจ้า ตรงนี้มีแต่โคลนมาแล้วนะ ฝนตกทุกวันนะครับช่วงนี้ ไม่มีวันไหนที่ไม่ตกนะ ว้า ตารางนี่ดินนี่ติดเต็มเลย เอาถังขึ้นด้วย <laughs> ต่อกบขับบ่วันนี้ ออกเดินทางครับ ไปสู่แห่งหมู่บ้านศรีตะครอง <laughs> ขึ้นรถแล้วอื้อเหมือนใหญ่มากเลย สองร้อยเลยนะ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ